สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มารายการ มารายการอะไรครับวันนี้
ไม่รู้
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เหรอนานแค่ไหนแล้วครับที่ไม่เจอกัน
ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
ที่แล้ว
อยากจะชิมอันนี้ก่อนอ่ะ เอ้าเดินเข้าเดินออกนี่คืออะไร
หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งผ่านช่อง
ไม่รู้
เอ้า
MONO29
MONO29 อันนี้เราก็จบแล้วเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนคือจบแล้วพี่กลับไปหาเมียได้แล้ว
เรา จะกลับไปหาเมียแล้วโอเคจบกันไปกับเมียน้อยโอเค
โอเคโชคดี ได้โอเคโอเค
มาออกรายการวันนี้เป็นไงบ้างครับได้ทำอาหาร
สนุกสนานมากแล้วก็ได้มาทำอาหารได้มาเจอพี่แมทแล้วก็ได้มาเจอพี่ตุ๊กตาด้วยแล้วก็ได้มากินบ้านยี่สารด้วยเป็นร้านโปรดร้านหนึ่งของเฟิร์นอยู่แล้วใกล้บ้านด้วย
อ๋อ
ขอฝากรายการ One Day with Matthew ด้วยนะคะ on air ช่อง MONO29 นะคะเวลา4 ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่ง
เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะก็ฝากเทปนี้ไว้ด้วยรับรองว่ารับประกันความสนุกความสนานความฮาแน่นอน
ใช่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
บาย